สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ ลูกค้าทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ I am พี่ไก่นะครับนี่
สวัสดีค่ะ I am พี่ไก่ค่ะ
วันนี้เรามีรถพร้อมโบแดงดีหมายถึงอะไรพี่
นี่ค่ะ HAVAL H6 Phev เตรียมส่งมอบค่ะ
อ๋อคันนี้ก็คือเตรียมส่งมอบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ต้องบอกก่อนเลยว่าPHEV นี่ก็สำหรับเดือนนี้มาแรงมาก เพราะว่าให้ส่วนลดตั้ง
มาแรงมาก
450,000 บาทเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ นอกจากส่วนลดแล้วก็ยังมีในเรื่องของประกันภัย
อืม
ที่แถมให้นะคะ
ใช่
และก็ในเรื่องของฟิล์มแถมให้รอบคันลูกค้าเลือกเปอร์เซ็นต์ได้เลย สุดพิเศษกระเป๋าเดินทางมูลค่า 9,900 บาทนะคะ ตัวนี้แถมให้ด้วย
ต้องบอกก่อนเลยว่าปกติลูกค้าจะต้องจ่ายค่าฟิล์มเองนะครับ แล้วก็
ใช่ค่าฟิล์มเอง
ส่วนลดไม่ได้ด้วย
ไม่ได้ส่วนลดต้องภายในเดือนนี้ถึงจะได้
ใช่
เดือนหน้าไม่รู้ด้วยนะ ต้องจองภายในเดือนนี้และส่งมอบภายในเดือนนี้ด้วย
ถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้นะครับ ก็คือคันนี้จะเป็น PHEV เนาะสำหรับ HAVAL เนี่ยก็จะมีหลายรุ่นนะก็คือจะมีโจไลออนมี H6 HEV แล้วก็ PHEV สำหรับคันนี้ก็คือเรียกง่ายๆว่าก็คือตัวที่ เสียบปลั๊กชาร์จนั่นเอง
ใช่ค่ะ ซึ่งการเสียบปลั๊กชาร์จนะคะ สามารถเลือกโหมดในการวิ่ง ชาร์จครั้งหนึ่งวิ่งด้วยไฟฟ้าอยู่ที่ 201 กิโล แต่ถ้าเกิดว่าวิ่งด้วยระบบไฮบริดผสมผสานการตัวเนี้ยรวมกันแล้ว 1,000 กิโลนะคะ
โอ้ก็คือถังหนึ่งวิ่งไปเชียงใหม่ได้เลยอย่างเงี้ย
คุ้มมาก โอ้ยสบายสบายเลยค่ะ
สุดยอด สำหรับคันนี้ก็จะเป็นสีขาวเนาะพี่ไก่สำหรับลูกค้าที่ถามว่าถ้าจองเดือนนี้อ่ะ สีขาวสีเทาสีดำอ่ะตัวไหนได้รับลดไวกว่ากัน
สีขาวกับสีเทามีพร้อมส่งมอบทันทีค่ะ แต่ถ้าสีดำต้องรอรถภายใน 7 วัน
อ๋อ7 วันก็แป๊บเดียว
แป๊บเดียวรอไม่นาน
โอ้สำหรับคนที่รอได้ก็ใจมันรักอะไรประมาณนี้เนาะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ
นี่นะครับมิติสีขาวก็จะเป็นประมาณนี้เนาะซุ้มล้อก็จะเป็นสีดำมันก็จะให้มิติที่แบบตัดกันเรียบหรูหน่อยอะเนาะ
ใช่ ค่ะ ไปดูภายในรถกันไหมคะ เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนจะไปภายในนี่ผมขอขยายนิดนึงนี่ก็คือฟิล์มที่ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่า
ฟิล์มที่ติดแล้ว ใช่
จะเอากี่เปอร์เซ็นต์เนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับนี่ภายในก็เหมือนเดิมเลย นี่ก็จะหรูหราเป็นสี rose gold เหมือนกันนี่ไงตรงนี้ก็จะเป็นสีขาวตัดด้วยสีแบบ rose gold แบบหรูหราหมาเห่าอะไรเงี้ยนะครับนี่ จริงๆก็ถ่ายให้ดูหลายคลิปแล้วแหละนะเพราะว่ามันก็จะเป็นสีดำแล้วก็ตัดสีขาวแบบนี้นะทุกคนนะครับผม เบาะก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนี่เบาะไฟฟ้าขอแง้มลูกค้าดูหน่อยนะครับนี่เบาะไฟฟ้าปรับได้ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้จอก็จะเป็นให้2จอเนาะนี่ สำหรับด้านหลังครับพี่ไก่
ด้านหลังมาพร้อมประตูท้ายไฟฟ้า คลิก
ระบบเตะ
อ่ะต้องเตะครั้งเดียวนะ
เตะครั้งเดียว
<laughs> โอเค
อันนี้คือกล่องอะไรครับเนี่ย
ตัวนี้เป็นกล่อง home charge ค่ะ ซึ่งลูกค้าจะได้ไปพร้อมในวันรับรถนะคะ ภายใน 7 วันจะมีเจ้าหน้าที่โทรสอบถามในเรื่องของการติดตั้งนะคะ เป็นวิศวกรนะคะ
ก็คือสามารถแบบว่าเลือกจุดการติดตั้งได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยว่าจะติดที่บ้านหรือว่าจะติดที่แฟลตอะไรพวกนี้ก็
อ๋อ
คุยกับวิศวกรได้เลยค่ะ
โอเคนี่ก็คือสีขาวนะครับนี่ก็จะสวยๆแบบนี้เนาะนี่ ผมอยากบอกเลยอยากแนะนำให้ลูกค้าที่กำลังมองหา SUV ใช้นะก็ผมแนะนำว่าคันนี้ตอบโจทย์เลยถ้าเกิดว่า แบบช่วงนี้น้ำมันจะลงหรือน้ำมันจะขึ้นอย่างเงี้ยเราก็เติมน้ำมันติดรถแค่300นอกนั้นก็ใช้ไฟฟ้าก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ยิ่งถ้าใช้ในเมืองนะคะ วันหนึ่งใช้รถไม่เกิน 200 โลคุ้มมากนะคะ เลือกโหมด EV ใช้งานได้เลยนะคะ เพราะว่าสามารถวิ่งได้ไกลก็คือ 200 กิโลนะคะ
นี่ลูกค้าก็จะมารับรถแล้วนะครับเนี่ย โอ้สวยอยู่นะ ก็คือย้ำเลยว่าสำหรับเดือนนี้ต้องแนะนำให้จองเนาะ
จองภายในเดือนนี้ค่ะ ส่วนลด 450,000 พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะ และก็ฟิล์มรอบคันกระเป๋าเดินทางคุ้มยิ่งกว่าคุ้มค่ะ
แล้วถ้าเกิดลูกค้าบอกว่าเอ้ยมีแผนออกรถแหละแต่ว่าไม่ใช่แบบภายในเดือนนี้แต่พี่อยากได้โปรแบบลด 450,000 เนี่ยยังได้อยู่ไหม
ทักแชทคุยกันได้เลยค่ะ
อ๋อแต่ทางที่ดีถ้าอยากได้ก็คือจองไว้ก่อนแล้วกันจองไว้ก่อนจะดีกว่า
ได้ แนะนำจองหรือว่าทักแชทเข้ามาคุยกันได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าในเรื่องของสี ในเรื่องของแคมเปญยังไงแนะนำทักแชทและก็คุยกับ I-AM ของเราได้เลยค่ะ
จะติดต่อพี่ไก่ยังไงครับเนี่ย
เบอร์พี่ไก่นะคะ 0942929195 ค่ะ หรือเข้ามาติดต่อที่โชว์รูมได้เลยค่ะ
แล้วก็อยากทดลองขับก็สามารถทดลองได้เนาะ
สามารถทดลองขับได้ค่ะ
นอกเหนือจากนั้นก็จะมีรถให้ทดลองทุกรุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่โอล่า07นะโอล่ากู๊ดแคทอะไรอย่างเงี้ยแทง500 300มีหมดเลยนะครับแล้วก็การันตีเรื่องบริการทุกระดับประทับใจจริงๆนะแล้ววันนี้ขอฝากพี่ไก่แต่เพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่านะพี่ไก่
แล้วพบกันนะคะ
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ